อ้าว โอ้ยนี่ก็ดิ้นตายแล้วเอา
เอาเอาเอา เต็มเลยเวท
อาตึงอาตะตึงตึงตะอาตึงอาตะตึงตึง
ไม่กันขี่คันนี้ดีกว่านี่กันขี่คันนี้ดีกว่าไอ้นี่มันงงเก๊กงเก๊ก หัวเราะแล้ว
โอ้กันลอยอยู่คนเดียวแล้วโนแฮกร้องไปไม่รู้
เอาขาขึ้นดีๆนะ
ให้ร้องทำไม ดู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 พร้อมแล้วนู หันล้อตรงๆหันล้อตรงๆล้อเบี้ยวอยู่
สองสาม น่ะจับตรงๆหนึ่งสอง
โอ้ เออ
เอาเอา มา
ร้องไม่มีน้ำตาเลยแฮกร้องทำไมนี่
เดี๋ยวพ่อดูดิ เดี๋ยวพ่อดูดิติดตรงไหน ไหนลองก่อนนี้ลองก่อนนี้พ่อดูดิ เอาลองก่อนเดี๋ยวพ่อดูที่มันไม่ไหน
เป็นอะไรนี่เป็นอะไร ฮะเป็นอะไร เอาพอพอพอไปเล่นดูกันเล่นดีกว่า
อืม
อันนี้มันติดบังโคลนเดี๋ยวเวลาเลี้ยวเวลามันเลี้ยว
อ๋อ อืมต้องหลบบางคนนะ
ไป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 เล่นไปเล่นลูกไปไปไป
ไม่ร้องเลย
ไปไปไป
เนี่ยน้องเล่นด้วยไม่ต้องร้อง